สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ช่อง ซิกตี้ทู Tarot Art State นะคะ วันนี้มาในคอนเทนต์ที่ว่าเนาะเขารู้สึกเสียใจไหมที่วันนี้ คุณได้ไปจากเขาหรือคุณจะไปจากเขานะคะ เขารู้สึกเสียใจ ไหมนะคะ จะไปดูพลังงานว่าระดับไหนยังไง เดี๋ยวจะดูตามไพ่ไปเลยนะคะ วันนี้อาจจะมีแค่สองกองนะคะดูแบบแก้ คลายความคิดถึงกันนะบางทีอาจารย์งานก็เยอะ <laughs> ไม่ค่อยได้ทำคลิปลงช่องนะ โอเค เลือกจากนะ อันนี้เป็นแว่นตาอาจารย์ใช้อยู่นะคะ ไม่รู้จะเอาอะไรขึ้นมานะ อ่ะแว่นตาอันนี้สีน่าจะสีม่วงนะ แว่นตาสีม่วง นะคะ สีม่วง สีม่วงเนาะ สีม่วง น่าจะสีม่วงอะไรเนาะ อันนี้สีเขียว นะ แว่นตาสีเขียว เลือกจากสัญลักษณ์ที่ดึงดูดใจของคุณ แล้วก็ไปฟังผลการทำนายได้เลยค่ะ กับคนที่ที่ว่า เขารู้สึกเสียใจไหมที่วันนี้ไม่มีคุณอยู่หรือคุณกำลังจะไม่อยู่นะคะ โอเค เลือกได้แล้วไปฟังผลการทำนายได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาถึงผลการทำนายสำหรับผู้ที่เลือกแว่นตาสีม่วงนะคะ กับคอนเทนต์ที่ว่า เขารู้สึกเสียใจไหมที่วันนี้คุณไม่อยู่หรือคุณกำลังจะไม่อยู่ในที่นี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูสถานการณ์คุณด้วยไพ่ตัวเลขกันก่อนนะคะ แน่นอนเป็นดวงแบบโดยรวม อย่าซีเรียสไม่ใช่ดวงคุณนะคะ แนะนำดูดวงส่วนตัวเด้อ เลขแปด เลขหนึ่ง เลขศูนย์ หนึ่ง อืม แปดหนึ่งขอดูแปดนะคะ ตอนนี้อาจารย์มองว่าคุณถอยออกจากความสัมพันธ์ไปแล้วเนาะ ไปเลยเนาะ ปลดปล่อยตัวเองแบบ ประมาณว่าหน้าไพ่เนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่มันเหมือนนิ่งๆเงียบๆกันไปนะคะ แล้วคุณก็พิจารณาแล้วว่า ถ้าเขาไม่มีการกลับมาหรือไม่มีการ action อะไรหาคุณเนี่ย คุณก็ยอมที่จะปล่อยมือตรงนั้นไปเลยเนาะ เพราะว่าจากหน้าไพ่อะตัวเลขแปดแล้วก็หนึ่งอะมันมันมันมีความรู้สึกที่ว่ามันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับตัวคุณแล้ว ถ้าคุณอยากจะรักษาพลังงานหรืออยากให้คุณรู้สึกว่าตัวเองไม่รู้สึกว่ามันไร้คุณค่าไปมากกว่านี้ ขออยู่ตรงนี้ดีกว่านะคะ เขาจะมาก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน เขาไม่มาก็ไม่เป็นไร คุณก็พร้อมที่จะปล่อยมือเขาออกจากความสัมพันธ์ ตอนนี้อาจารย์มองว่าในความรู้สึกของคุณน่ะ มันยังมีแปดสี่มันยังมีความทุกข์เนาะ มันมีความรู้สึกว่าก็ยังอยากมีเขา แต่การคุณกำลังชั่งใจว่าการมีเขากับการไม่มีอันไหนที่มันทำให้คุณรู้สึกแย่กว่ากัน คือการมีเขาอ่ะมันทำให้คุณรู้สึกแย่ คุณทบทวนกับอดีตที่ผ่านมาว่าคุณไม่เคยได้รับคุณค่าอะไรจากเขาเลย มันมีต่อไปมันก็แย่ไหมอ่ะ มันคงไม่มีอะไรดีขึ้น เพราะฉะนั้นตอนนี้คือคุณอยู่กับตัวเองนะคะ แล้วก็ไม่ได้ action ไม่ติดต่อ ไม่สื่อสาร ถ้ามันจะจบก็จบไปเลยก็ได้ ซึ่งใจของคุณตอนนี้คือไปอยู่ที่โฟกัสคือการจบไปแล้วด้วยซ้ำนะคะ เพียงแต่ว่ายังแบบว่าเอออาจจะให้โอกาสเขาอยู่นะ รอดูก่อน แต่จริงๆอ่ะอาจารย์บอกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือคุณจบแล้วนะคะ อืม โอเค เข้าด้วยคุณอาจจะเกิดใน พุธกลางคืนวันอาทิตย์ แล้วก็วันพุธได้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันต่อนะว่าเขารู้สึกเสียใจไหมนะคะ ที่วันนี้คุณกำลังจะไปอ่ะ นะหรือคุณยังไปไม่สุดหรอกแต่คุณกำลังไปแล้วไปอาจารย์มองว่าคุณตัดสินใจจะไปจริงๆ เพราะว่าคุณกหันกลับมาให้แบบให้คุณค่ากับตัวเองแล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวเราก็มาดูกัน เดี๋ยวไพ่ทาโร่ทาโร่ เขารู้สึกเสียใจไหมคะที่คุณกำลังจะไป เขารู้สึกอย่างไรที่คุณเงียบไปแล้วก็คุณกำลังจะไป เอางี้ดีกว่าก่อนที่ว่าคุณกำลังจะไป ดูกันก่อนว่าเขารู้ไหมว่าคุณกำลังไปกำลังเดินออกจากเขาไปอะเขารู้ตัวไหมคะว่าคุณกำลังเดินออกจากความสัมพันธ์นี้ไปเขารู้ตัวไหมอะดูก่อนแล้วกันเนาะ แปดเหรียญอืม เก้าดาบ คือหน้าไพ่ตัวนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าเขาก็นิ่งใส่คุณเหมือนกันเนาะหน้าไพ่เนี่ยเขารู้ตัวไหมว่าคุณกำลังไป นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่คุณนิ่งแล้วก็เงียบใส่กันแล้วก็ถอยออกจากความสัมพันธ์ไม่ใช่ครั้งแรกที่คุณกับเขาบอกเลิก นะคะนี่เป็นหลายๆครั้งนี่เป็นอีกหนึ่งครั้งจากหลายๆครั้งแล้วถามว่าเขารู้ตัวไหมซึ่งตอนนี้อาจารย์มองว่าเขาค่อนข้างเครียดนะ กำลังชั่งใจว่าเฮ้ยคุณไปหรือเปล่าวะจริงเปล่าวะอะนูในลักษณะนี้เริ่มเริ่มรู้สึกตัวแต่ไม่มั่นใจนะคะแต่ไม่มั่นใจเนาะ Hermit เนาะเห็นไหมหกเหรียญสองแปดเหรียญคือแล้วในมุมเขาจากไพ่นะจากไพ่นะเอ่อสิ่งที่อาจารย์รู้สึกถ้าคุณจะไปจริงๆอาจารย์คิดว่าเขาจะไม่ยอมให้คุณไปเนาะไม่เป็น Hermit แล้วหกเหรียญแต่เป็น feel ในลักษณะห้าถ้วยเออแบบเขาต้องทำอีกแล้วเหรอเขาต้องพยายามอีกแล้วเหรอในความสัมพันธ์อ่ะ ในมุมของเราเราก็จะบอกเขาว่าถ้าฉันไม่ดีเธอก็ปล่อยฉันไปสิเธอจะดึงฉันกลับมาทำไมอะเนาะใช่ป่ะเออเนาะเหมือนเขาประมาณว่าจากหน้าไพ่นะคะ เขารู้ตัวไหมว่าคุณกำลังไป ก็คือ ตอนแรกก็อาจจะไม่ได้รู้ตัว แต่ในที่สุด เพราะว่ามันเกิดขึ้นหลายครั้ง ก็มองแบบนี้ แต่ตอนนี้รู้สึกได้ว่ามันกำลังจะไปจริงไหมอะ แล้วเขาจะปล่อยให้คุณไปจริงเหรอ เขาควรดึงคุณกลับมาไหม แล้วเขากำลังคิดว่า เอ่อ เขาควรจะต้องทำอย่างไร ดึงคุณกลับมาหรือเปล่า แล้วก็ต้องเป็นเขาอีกเหรอที่จะต้องดึงคุณกลับมานะ เห็นไหมต้องสู้กลับมาแล้ว เหนื่อยอีกแล้ว เป็นความสัมพันธ์ที่แตกต่างทั้งด้านเชื้อชาติศาสนาภาษา ระยะทางทัศนคตินะคะ สู้ครั้งนี้อาจารย์บอกเลยว่าคุณกำลังอยู่เหนือนะ อันนี้ก็เป็น ในเนื้อเปิดไปก่อนนะ อืม เป็นดวงแบบโดยรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงคุณนะ นี่บอกไว้ก่อนนะ เขาที่คุณอาจจะเกิดในลัคนาราศีเอ่อกัน เราก็มาดูกันนะ เขารู้สึกเสียใจไหม จริงๆไพ่หน้าไพ่เนี้ยก็เห็นตั้งแต่ใบนี้แล้วล่ะ ว่าเขาเสียใจหรือเปล่าว่าที่คุณกำลังไปนะคะ อ่า เขารู้สึกเสียใจไหมคะ ที่คุณแบบกำลังจะไปจากเขาเนี่ย รู้สึกเสียใจไหม เดี๋ยวอาจารย์เปิดให้แล้วกันนะว่าเขาจะ พยายามดึงคุณกลับไปในความสัมพันธ์ด้วยหรือเปล่านะ อืม รู้สึกเสียใจไหม The World สามไม้ Three of Wands ตอนนี้เขายังไม่ได้สำนึกนะ <laughs> เหมือนรู้สึกนะ แต่ยังไม่ได้สำนึกขนาดนั้นนะคะ อืม เพราะว่าคุณกำลังแบบเพิ่งออกไป เพิ่งหายไป เพิ่งนิ่งไป รอบนี้ของคุณน่ะ จากหน้าไพ่เนี่ยอาจารย์มองว่าคุณเอาจริงพอสมควร คือคุณไม่หือไม่อือ อะไรเลยนะคะ โดยปกติแล้วคนเราถ้าเรายังมีใจให้เขาเนี่ย เราจะเรียกร้องว่า เออ เธอต้องทำแบบนั้น เธอต้องทำแบบนี้สิ ฉันไม่โอเคเลยนะ แต่ตอนนี้คือคุณไม่พูดอะไรแล้วอะ พอแล้ว นะคะ งั้นนี่ก็เป็นมุมที่แปลกเขาเหมือนกัน ประมาณว่า เออ คุณนิ่งๆแบบนี้คือยังไง เธอจะ คุณจะอยู่หรือจะไป เนาะ รู้สึกเสียใจไหมนะคะ เอ่อ รู้สึกเสียใจไหมที่คุณกำลังไป แปด หก สอง รอดูก่อนนะคะ รอดูก่อน รอดูท่าทีถามว่าเสียใจไหม มันก็มีความรู้สึกเครียดขึ้น แต่ยังไม่ได้เสียใจขนาดนั้นหน้าไพ่นี้นะ เพราะอะไรอาจารย์มองว่า อืม เดี๋ยวเขารอจังหวะ มันมี สาม กับ ห้า แล้วก็เป็น แปด กับ สอง นะ รอดูว่าเขาจะต้องจังหวะที่จะดึงหรือ action อะไร เพื่อจะดึงคุณกลับไปไหมอะ เพราะยังเขา เขายังต้องการคุณไปอยู่เนาะ ตอนนี้สิ่งที่เขารู้สึกก็คือ เอ่อ เป็น feel ของการที่ว่าคุณอยากเอาชนะเขานะคะ Queen of Cup นึกถึงคิดถึงเนาะ เพราะฉะนั้นเขารู้สึกเสียใจไหม มันยังไม่ถึง feel เสียใจอะค่ะ เพราะเขายังไม่มั่นใจว่าคุณไปจริงๆนะ แต่มันมีความเครียดความวิตกกังวลนะ เอ่อ ในเรื่องของความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้น ในมุมเขามองว่าคุณต้องการเอาชนะเขามากๆเลยนะคะ ที่ไม่มีการติดต่อสื่อสารแบบนี้ อืม อ่ะ พอหน้าไพ่นี้ เพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่าเขายังไม่ได้รู้สึกเสียใจมาก เพราะว่าตอนนี้รอดูท่าทีคุณว่าคุณไปจริงหรือเปล่านะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันก่อนนะคะว่า แล้วเขาจะ ถ้าเราเงียบไปจริงๆ คุณน่ะเงียบหายไป หายไปจริงๆ เขาจะมีการ action ดึงคุณกลับไปในความสัมพันธ์อีกไหมคะ คนคนนี้ Knight of Pentacles ถ้าเงียบไปจริงๆ สองดาบ Knight of Pentacles ไปค่ะนะ กลับมาดึงคุณไป คุณอาจจะดีกว่าคนที่เด็กกว่าอายุน้อยกว่าก็ได้ ถ้าคุณนิ่งจริงๆนะ เห็นไหม Queen of Pentacles นะคือถ้าคุณนิ่งจริงๆ แต่คุณต้องไม่ดราม่านะคะ คุณไม่ได้ toxic นะ แล้วคุณไปทำให้เขารู้สึกได้ว่าคุณน่ะแบบเป็นคนที่พัฒนาตัวเองเนาะ สนใจในเรื่องการเติบโตทุกๆเรื่อง แล้วเป็นคนที่แบบสนใจเรื่องการทำมาหากิน มันจะทำให้เขารู้สึกอะไรหรือปะ ดูแพง แล้วก็จะเสียคนแพงๆอย่างคุณไปได้ปะ ไม่ได้นะคะ ต้องไม่ดราม่านะ ไม่ได้เป็นแบบเออ drama queen นะ ไม่ต้องเรียกร้อง ไม่ต้องดราม่าอะไรทั้งสิ้น มีอะไรทำทำไป ไปเสริมความงามได้เสริมนะ ทำอะไรที่คุณดูดีขึ้นได้ทำนะคะ นั่นคือสิ่งที่คุณควรทำนะคะ เขาจะรอดูคุณสักพัก ถ้าเขารู้สึกได้ว่า เฮ้ย เขาก็บังพลาด เอ่อ อะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันมีคุณค่าที่สุดในชีวิตของเขาไปอ่ะ เขาจะไม่ยอมเสียคุณไป เขาจะกลับมา Page Cup แล้วก็เอ่อ Queen Cup เหมือนจะมาขอโอกาสให้คุณแบบเปิดโอกาสเขาให้เอ่อเริ่มต้นกันใหม่ในลักษณะแบบนี้ และมีการแสดงออกด้วย ไม่ใช่ว่าเข้ามาแบบเนียนๆ เขาจะทำให้คุณพึงพอใจในระดับหนึ่งเลยนะคะ อืม จะเข้ามาพูดคุยกับคุณเนาะ แล้วเขาก็ห้าถ้วย Hermit แปดเหรียญ ไม่ไปไหนจากคุณนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เอ่อ ก็ต้องดูแบบมันอยู่ที่คุณนะคะ ว่าคุณจะทำตัวแบบไหนที่เขาเงียบหายไป เออ คุณจะนิ่งไปเลย คุณนิ่งไปเลย แล้วก็คุณไม่พูดอะไรในสิ่งที่คุณทำก็คือถ้าสมมติเขาพูดคุยกับคุณ คุณก็ไม่ต้อง toxic หรือดราม่านะคะ ทำให้คุณรู้ว่าไม่มีเขา หรือว่าอะไรก็ไม่สามารถจะทำให้คุณกระทบกระเทือน ให้คุณลำบาก เพราะตอนนี้คุณไปโฟกัสสิ่งที่ดีสำหรับชีวิตตัวคุณเอง ในลักษณะแบบนี้ มันจะได้ทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่สามารถจะสูญเสีย อะไรบางสิ่งบางอย่างที่มีคุณค่าในชีวิต คือคุณดูแพงอ่ะ เออ ออกจากชีวิตเขาไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นหน้าไพ่นี้คือสักพักหนึ่งเลยนะ เขาถึงจะกลับมาดู หรือว่ากลับมาง้อ แล้วกลับมาแสดงออกเพื่อจะกลับมาในความสัมพันธ์ สักพักหนึ่งนะคะ สักพักหนึ่งเนาะ เพราะว่าตอนนี้ที่เขาไม่แสดงออกอะไร เพราะเขารอดูท่าทีของคุณอยู่ ว่าคุณจะมี react กลับไป หรือว่าคุณยังเป็นเหมือนเดิมไหม เพราะว่าความสัมพันธ์คุณกับเขาอ่ะ มันรักๆเลิกๆหลายรอบนะ โอเค ก็จบให้เขาหรือคุณอาจจะเกิดในลัคนาราศีธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกราศีสิงห์นะ อืม เป็นไพ่ขยายอยู่เนาะ ไพ่ไพ่คู่ soulmate อยู่นะ อืม เขายังตัดขาดคุณไม่ได้หรอกค่ะนะ ถ้าจะเอาจริงๆอ่ะ จะกลับมาอยู่นะเนาะ อืม ถ้าดินพฤษภกรมกรราศีกัน ได้นะคะ ก็เป็นดวงแบบโดยรวม อย่าซีเรียส อย่าเครียดกับผลการทำนาย ลืมประชาสัมพันธ์ซะเลยนะ เผยคอร์ส ศาสตร์แห่งตัวเลขนะคะ ที่อาจารย์เปิดตัวเลขไปเมื่อกี้เนี่ยต้นคลิปเนาะทำไมถึงอ่านได้แบบนั้น และตัวเลขส่งพลังงานอะไร การวางตัวเลขแบบไหนเพื่อเสริมดวงชะตานะคะ ดึงพลังงานตัวเลขออกมาใช้ให้เป็นประโยชน์ทำไมถึงเชื่อว่าพลังงานตัวเลขมีจริงอ่า อาจารย์น่ะดูดวงคนนะคะ ก็คือจากวันเดือนปีเกิดหรือเวลาเกิดเนี่ย คือดูได้เลยว่าชะตาเขาเป็นแบบไหนแล้วก็อย่างไรเนาะนั่นคือสิ่งที่เขาได้เจอจากพลังงานตัวเลขที่แบบอ่ามันเกิดขึ้น ถามว่าแก้ไขได้ไหมเราแก้ไขได้โดยจากการที่ว่าเราแก้ไขตัวเลขรายล้อมรอบๆตัวเราอย่างเช่นเลขทะเบียนรถเลขที่บ้านนะคะหรือไม่ก็เลขเบอร์โทรศัพท์เนาะซึ่งในคอร์สจะสอนรายละเอียดทุกอย่างเป็นคอร์สกลุ่มนะคะเราจะเรียนกันในวันที่สามและหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดถ้าคอร์ส private จะอยู่ราคาอยู่ราคาอยู่ที่ เจ็ดพัน บาท คอร์สกลุ่มอยู่ที่ สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนะคะเอ่อก็ใครสนใจก็ทักมาจองที่เรียนกันได้ต้องขอบคุณนะคะที่แบบว่าให้อาจารย์แบบโปรโมทคอร์สนะขายคอร์สอะไรพวกนี้เนาะเพราะจริงๆเนี่ยสินค้าในช่องอาจารย์น่ะไม่มีเลยนะไม่มีการแบบว่ามาตั้งจ่ายแบบค่าดูดวงพิเศษไอ้ไอ้ไอ้ที่แบบว่าช่องสมาชิกอะไรอะแหละคืออาจารย์ไม่ได้เก็บนะคะแล้วก็ไม่ได้ขายของอย่างอื่นเนาะเอ่อก็มีรายได้ก็รายได้จากการสอนแล้วก็ดูดวงเท่านั้นแล้วก็เลขเบอร์โทรศัพท์แก้ไขพลังงานตัวเลขนะคะก็ขอบคุณที่แบบว่าให้อาจารย์แบบเออขายคอร์สได้เนาะอ่าก็แจ้งไว้ณที่นี้ขอบคุณที่การไลค์ขอบคุณที่การ subscribe ขอบคุณที่การเดินทางขอบคุณที่เดินร่วมทางกับอาจารย์ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะมาถึงผลการทำนายสำหรับผู้ที่เลือกเอ่อสัญลักษณ์แว่นตาสีเขียวนี้กับคอนเทนต์ที่ว่านะคะ เอ่อเขารู้สึกเสียใจไหมที่คุณกำลัง ไปหรือคุณไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดู อ่าอ่านตามหน้าไพ่นะว่าเขาเสียใจไหมเนาะ มาดูสถานการณ์ของเขาก่อนนะคะว่าเป็นแบบไหนอย่างไร เป็นไพ่ตัวเลขก็เป็นดวงแบบโดยรวมไม่ต้องซีเรียสนะคะแนะนำดูดวงส่วนตัวเด้อ เลขเจ็ด เลขสองเลขหกอืมอาจารย์ว่ายังไม่ได้ห่างเหินกันขนาดนั้นเนาะยังเจอกันอยู่นะอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่แตกต่างทางด้านเชื้อชาติศาสนาภาษาระยะทางทัศนคติได้นะในลักษณะนั้นแต่คุณก็เหนื่อยนะเหนื่อยที่จะพยายามทำความเข้าใจเขาเนาะแต่ตอนนี้อาจารย์มองว่าคุณวางวางเขาแล้วนะคุณถอยๆออกมาแต่ยังไม่ได้ตัดขาดหรือจบขนาดนั้นทัศนคติความความคิดเห็นนะในเรื่องความสัมพันธ์แตกต่างกันมากเลยนะคะในการ work หรือการทำงานในความสัมพันธ์คุณเหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้มากเพื่อที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้นะที่ผ่านมาอืม เอ็ด ยี่สิบ บางคนนะคะเนี่ยเคยเป็นคู่รัก เป็นคู่ครอง เป็นความความรัก เอ่อ แบบเหมือนแบบก่อนหน้านี้รักกันดีเลยอะ เป็นคู่รักกันเลยนะคะ เป็นคู่ครอง เป็นครอบครัวกันเลย หรือเป็นความสัมพันธ์ที่มันเปิดเผยแล้วก็จริงจังอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เอ่อ แต่ตอนนี้คือคือถอยออกมานะคะ เหมือนว่าอาจจะอยู่ในบ้านเดียวกันนะคะ หรือทำอะไรร่วมกันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เนี่ย มันไม่ได้กลับไปเป็นสวีทหวานรักกันเหมือนเดิมนะ คุณไม่พยายามกับความสัมพันธ์นี้แล้วอะ ตอนนี้คุณมองว่าคุณเหนื่อยจริงๆ คุณอยากตัดจบออกทั้งหมดด้วยซ้ำ แต่มันมีบางสิ่งบางอย่างที่มันยังผูกคุณไว้นะ บางคนมันเป็นความรักเป็นคู่ครอง ก็จะมีเรื่องลูกหรือเรื่องรับผิดชอบธุรกิจร่วมกันในลักษณะแบบนี้ ถ้าเกิดในบางคนนะคะ บางคู่บางเคส อ่ะ ก็อาจจะแยกกันอยู่นะคะ ห่างกันก็ติดด้วยเรื่องเรื่องของทะเบียนสมรสนะคะ ก็มีบางคนบางคู่บางเคส ถ้าเราไม่ได้ติดในเรื่องพวกนี้ทั้งหมดมาก็คือใจคุณนะคะ ก็ยังตัดเขายังไม่สุดยังไม่ขาด ยังมองว่า เออ มันก็อยู่ได้อยู่ ยังมีความสุขได้อยู่นะคะ คือใจยังรักเขาอยู่ ถ้าเกิดเขาไม่ดีกับคุณ คุณก็มีโอกาสที่คุณจะใจอ่อนกลับไปดีคืนดีกับเขาก็ได้เนาะ อืม โอเค เขาหรือคุณอาจจะเกิดในวันเสาร์ วันจันทร์ วันศุกร์ พฤหัสได้ อ่ะ เดี๋ยวเราก็มาดูกันต่อนะว่า เขารู้สึกเสียใจไหมที่คุณแบบถอยห่างออกมาแบบนี้นะ เออ ด้วยไพ่ทาโรต์ทาโร่นะคะ เขารู้สึกเสียใจไหมนะคะ ที่คุณถอยห่างออกไปแบบนี้เหมือนยังตัดไม่จบอะค่ะ เนาะ แต่ห่างกันเนาะ อ่า ขอดูค่ะ อ่ะ เอานี้ดีกว่า เราต้องถามก่อนว่าเขารู้ตัวไหมว่าคุณกำลังถอยห่าง อืม เอานี้ก่อนแล้วกัน เขารู้ตัวไหมว่าคุณกำลังถอยห่างออกจากเขา รู้ตัวไหม หกไม้ สามเหรียญ หกไม้ สามเหรียญ Nine Swords อืม Queen of Pentacles ที่จริงเขาก็รู้มาสักพักแล้วนะว่าคุณแบบถอยห่างออกจากความสัมพันธ์นี้เนาะ หกไม้ เก้าไม้ เพราะว่ามันมีการเว้นระยะห่างในความสัมพันธ์ แต่เหมือนคุณกับเขาก็ยังคุยกันอยู่นะ หรือเห็นเห็นกันอยู่ใน อ่า รอบๆตัวก็ได้เนาะ คุณมีการ action หาเขาบ้างแต่ไม่ได้เยอะเนาะ คุณจะสนใจเรื่องของการที่แบบอยู่กับตัวเอง หรือพูดคุยก็คือเท่าที่จำเป็นในลักษณะแบบนี้ มันไม่ถึงกับว่าแสดงออกว่าปรารถนา I need you I want you จริงๆเขาก็รู้มาพอสมควรแล้วค่ะว่าคุณกำลังถอยห่าง เหมือนคุยกับเขาก็เท่าที่จำเป็น หรือผ่านบางสิ่งบางอย่างเล็กๆน้อยๆอะไรแค่นั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นหน้าไพ่นี้คือเขารู้ตัวว่าคุณถอยห่างนะ มาสักพักหนึ่งแล้วเนาะ อืม แต่คุณก็ยังไม่ได้ไปไหนจากเขาขนาดนั้น โอเค เขาหรือคุณอาจจะเกิดในลัคนาราศีธาตุลม เมถุนตุลกุม ธาตุดินพฤษภกันมังกร เดี๋ยวเราก็ไปดูกันต่อนะว่าเขารู้สึกเสียใจไหมนะ อ่านตามไพ่นะคะ ไม่ต้องดราม่าเด้อค่ะ ตามไพ่ อ่ะแจ้งประชาสัมพันธ์ก่อนเนาะ เมื่อกี้เปิด เอ่อ ตัวเลขให้ดูนะคะ เอ่อ ขอประชาสัมพันธ์ก่อนเรื่องคอร์สศาสตร์แห่งตัวเลขเป็นคอร์สกลุ่มนะคะ เราจะเรียนกันในวันที่ สาม และ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ เรียนแค่ สอง วัน แล้วก็เป็นการเรียนที่ง่ายมาก เอาจากประสบการณ์อาจารย์ที่เปลี่ยน เอ่อ เบอร์โทรศัพท์กว่าตัวเองให้กับตัวเองนะ กว่า สามสิบ เบอร์ ชอบทดลองค่ะ นิสัยเป็นแบบนั้น แล้วรับมาใหม่อีก สาม เบอร์นะคะ ทดลองว่าตัวเลขชุดนี้จากหนึ่งไปสอง สองไปหนึ่ง แปดไปหก หกไปแปด เนี่ย มันแตกต่างกันแบบไหน แล้วก็ยังไง จนในที่สุดก็รู้ได้ว่าตัวเลขชุดเดียวกันนะ เอ่อ สี่ห้าหก นะ สี่หนึ่งห้า สี่ห้าหก อ่า สี่ เอา สี่หนึ่งห้า ละกันนะ สี่หนึ่งห้า ห้าหนึ่งสี่ นะ ห้าสี่หนึ่ง เนี่ย วางสลับตำแหน่งเนี่ย ผลแตกต่างกันเลยนะคะ นะ แล้ววางตรงตำแหน่งไหนที่จะได้ผลดีหรือไม่ดีนะคะ ในคอร์สจะสอนทุกอย่างที่มีคุณอยากได้เงินนะ คุณอยากได้ความรัก เราจะต้องวางแบบไหน และอย่างไร แล้ววิธีการวางตัวเลขเนี่ย เราต้องดูยังไงนะคะ ในคอร์สจะสอนทุกอย่าง ซึ่งจริงๆเรียนวันเดียวก็จบแล้ว แต่อาจารย์จะมีการทำเวิร์กช็อปวันที่หก เราก็จะมาทบทวนอีกทีนะคะ ง่ายบอกเลยว่าง่าย แล้วคุณเรียนรู้ตรงนี้แล้วคุณจะแบบกระจ่างแจ้ง คุณไม่ต้องไปหาประสบการณ์เหมือนอาจารย์ อาจารย์ทดลองเรียบร้อยนะคะ ใช้ตัวเลขมากว่าหลายปี แล้วก็ไม่ได้ใช้แค่เลขชุดเดียว ใช้หลายเลขมาก เพราะว่าอยากรู้ว่าผลมันเป็นยังไง ถ้าใครสนใจก็ติดต่อจองที่เรียนกันได้เนาะ ราคาคอร์สอยู่ที่ สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท ถ้าเป็นคอร์ส private นะ คอร์สส่วนตัวจะอยู่ที่ เจ็ดพัน บาทนะคะ ถ้าสนใจก็ติดต่อได้เนาะ ขอบคุณนะคะที่ให้อาจารย์ประชาสัมพันธ์ขายคอร์สนะ เออ โอเค มาดูกันค่ะว่า แล้วเขารู้สึกเสียใจไหมคะ อืม ที่คุณถอยออกมานะ Queen of Pentacles ไพ่ตัวเดิม The Emperor เก้าเหรียญ โอ้โห ไม่มีใครยอมใครนะไพ่นี้เนาะ Nine Swords เขาก็ไม่ยอมคุณ คุณก็ไม่ยอมเขานะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ แทบจะไม่คุยกันเลยเนาะ Queen of Pentacles High Priestess นะคะ มาต่อค่ะ เมื่อกี้มีสายเข้า เขารู้สึกเสียใจไหมนะคะ ที่ ที่คุณถอยห่างไป Queen of Pentacles High Priestess The Emperor หนึ่งไม้ เก้าเหรียญ Page ครับ Nine Swords Magician Magician เออ แหม Magician เนาะ <laughs> อืม Chariot คุณอาจจะดีลกับต่างชาติต่างศาสนาก็ได้นะคะ ขอดูไอ้นี่หน่อยสิ ขอดู Queen of Pentacles ก็รู้สึกเสียใจไหม เก้าถ้วย เก้าดาบ มันมีความเครียดอะค่ะ เนาะ ถามว่าเสียใจไหม อาจารย์มองว่าเขาก็มีความรู้สึกภายในที่แสดงออกอยู่นะ รู้สึกภายในที่ว่าเขาไม่ได้สำคัญกับคุณแล้วในตอนนี้ อาจารย์มองว่าเขาเสียใจนะคะ เอ่อ ลึกๆภายในใจเขาเสียใจ แต่เขาพยายามจะกดข่มอารมณ์ตัวเองนะ ที่ผ่านมาจากหน้าไพ่เนี่ย เหมือนสิ่งที่อาจารย์รู้สึกก็คือ เขาเคยได้รับ เอ่อ ยังไง ความนิยมชยกย่องจากคุณนะ ให้การให้ priority จากคุณนะคะ เอ่อ เป็นคนที่มีอีโก้จัดมากนะ น่าจะเป็นเจ้าของกิจการ หรือเป็นคนที่มั่นอกมั่นใจในตัวเอง เป็นคนที่ friendly คือที่ผ่านมาในความสัมพันธ์อาจารย์บอกแบบนี้นะ เขาอาจจะเจอหลายๆคนนะ หลายๆคนที่แบบให้ priority และให้ความสำคัญกับเขา ในเรื่องความสัมพันธ์ แล้วคือเขาไม่เคยตกเป็นรองกับใครเลย นะ เขาไม่เคยง้อใครด้วย ในเรื่องของหน้าไพ่ตัวเนี้ย แต่รอบเนี้ยคือ คือคุณไปทำแล้วก็ไปส่งอิทธิพลต่อเขานะคะ ให้เขาได้รู้สึกได้ว่าเขาไม่ได้มีคุณค่าในชีวิตคุณเลย แล้วมันเป็นเก้าถ้วยนะ Nine of Swords แล้วก็ King of Wands ตรงเนี้ย แต่ด้วยว่าเขาไม่อยากจะอ่อนแอนะคะ ถามว่าเสียใจไหม อาจารย์มองว่าเสียใจนะในการที่คุณเงียบ นะ แต่ไม่อยากจะจะอ่อนแอแสดงให้คุณรู้ว่าเขา เขา เขาเสียใจ เพราะว่าเขาเป็นใครนะ ในลักษณะแบบนี้ ขอดูเก้าเหรียญ เก้าเหรียญหน่อย The Fool Nine of Pentacles หนึ่งถ้วย สองดาบ อาจารย์มองว่าเขาเสียใจนะ แต่ไม่อยากอ่อนแอ ก็พยายามแบบอยู่บนความเป็นจริง เพราะว่าตอนนี้คุณกับเขาถึงแม้มันจะถอยห่างกันก็จริง แต่คุณก็ยังอยู่ คุณก็ยังมี reaction กลับไปหาเขา ถึงแม้เขาไม่สามารถจะครอบครองใจคุณได้เหมือนเดิมนะคะ ความรู้สึกคุณได้เหมือนเดิม แต่คุณยังมีการอยู่ใน อยู่ในชีวิตเขา ยังวนเวียนในชีวิตเขาอยู่ เขาก็เลยมองว่าไม่เป็นไร เสียใจก็เสียใจแหละ แต่ก็ยังอยู่ไหมล่ะ เออ แต่ก็ยังอยู่ไหมล่ะ แต่จากหน้าไพ่นี้บอกเลยนะ เอ่อ มุมของเขาเขาอยากชนะ เขาอยากให้คุณแบบแสดงออกว่าเขาสำคัญกับคุณ ให้คุณยอมเขาในการที่ว่าแสดงว่าเขาสำคัญกับคุณ ในการที่คุณยอมเขา แต่ถามว่าคุณจะยอมไหม คุณก็ไม่ยอมอยู่ดีนะคะ มันเป็นฟีลในลักษณะที่ว่าอยู่แบบนี้ต่อไปก็ได้นะ ในบางครั้งก็หงุดหงิดหัวเสีย แต่ เอ่อ ในเรื่องของความรู้สึกนะคะ ที่มันไม่ได้ดั่งใจที่คุณไม่ลงให้เขา แต่ในมุมเขาก็คือมันอยู่อย่างนี้ก็ได้อะ มันวุ่นวายวุ่นวายในชีวิตอย่างนี้ก็ได้นะ ฟีลอาจารย์รู้สึกแบบนี้ ขอให้มันมีคุณอยู่ก็พออะ feeling เขาเป็นแบบนั้นนะคะ เออ แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เขาตอบโจทย์ตัวเขาที่เขาต้องการมันไม่ใช่นะ มันขาดทางด้านความรักความรู้สึก ความอารมณ์อาลัยอาทรอาวรณ์กันน่ะ แต่เป็นฟีลมันฟีลของความอยากเอาชนะ อย่างนั้นซะมากกว่านะคะ แต่เขาก็ยังถือคุณไว้นะ ไม่ว่ายังไงก็ขออยู่ไปแบบเนี้ย เออ ไม่สามารถกลับไปครอบครองความรู้สึกคุณได้เหมือนเดิม แต่ก็คือขออยู่แบบนี้ไปก็ได้ เออ ปัญหานะคะ หนึ่ง คือเขาไม่แสดงออกถึงความรู้สึกที่เขาต้องการ ที่มีต่อคุณอย่างชัดเจน คือเขาไม่ยอมอ่อนให้คุณนะคะ สอง นะคะ คุณก็คงทำมาเยอะแล้ว อืม ก็พอเหอะ นะ พอเหอะคุณก็เลยเอาเวลาที่มีอ่ะเอาไปทำอย่างอื่นนะทำมาหากินพัฒนาตัวเองนะก็เลยมองว่าก็ไม่ได้สนใจกับเขาแล้วขนาดนั้นในเรื่องของความสัมพันธ์ แต่ถามว่าเอ่อมันมีบางอย่างเหมือนคุณยังผูกกันอยู่อะบางเรื่องอะ บางคนนะคะ ถ้าเคสนี้บางเคสอาจารย์ก็เห็นว่าอาจจะอยู่ในที่เรียนที่ทำงานที่เห็นกันอยู่รายล้อมด้วยเป็นเพื่อนกันนะเขาอาจจะเป็นคนที่มีโปรไฟล์ดีกว่าคุณนะคะ มีบุคคลอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องความสัมพันธ์นะ มันทำให้แบบว่าไม่สามารถเปิดเผยหรือแสดงออกว่าต้องการและปรารถนาคุณอยู่ในความสัมพันธ์แบบชัดเจนได้ขนาดนั้น เพราะว่ามันขึ้นห้าไม้ Chariot เนี่ย อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นมีคนของตัวเอง เพราะฉะนั้นการที่เขาจะเสียใจนะคะ กับการไม่มีคุณอยู่เนี่ยเขาเหมือนยอมรับความเป็นจริงได้ว่า อืมมันสถานการณ์ความเป็นจริงมันไม่ได้อะเขาก็ต้องยอมรับความเป็นจริง เสียใจมันมีอยู่แล้วอะค่ะ แต่ก็ทำอะไรไปมากกว่านี้ไม่ได้นะ ดังนั้นก็อยู่กันแบบนี้แหละ มันก็โอเคแล้วสำหรับเขาเนาะ แต่สำหรับเคสที่แบบเป็นคู่รัก เป็นคู่แฟนกัน เป็นสามีภรรยากันมาก่อน แต่ต้องทำอะไรร่วมกันเนี่ย ก็มุมของเขาก็ยังมองว่าคุณกับเขาก็มีเรื่องของ ถ้ามีลูกก็มีเรื่องลูกที่มาคุยกันอยู่ มันก็ยังอยู่กันไหมล่ะ ก็ไม่เป็นไร อีโก้ก็กอดไปของเขานะ ในในลักษณะนี้ แต่ถ้าเกิดไม่ได้มีเรื่องลูกนะ คุณก็มีการอ้อยการหยอดว่า เออ ก็ทำให้เขามีความสุขได้ในระดับหนึ่งเหมือนกัน แต่ถ้าถามว่าเขาจะง้อคุณไหม เขาก็จะไม่ง้อขนาดนั้นนะ เพราะว่าในเมื่อคุณยังอยู่เขาก็จะไม่ง้อนะ อันนี้นะไพ่อย่างนี้นะ นะ โอเคนะคะ ก็จบให้ เขาหรือคุณอาจจะเกิดในลัคนาราศีธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูธาตุดินพฤษภกรมกร ราศีเมษนะคะ ธาตุน้ำมีกรกฎพิจิก ราศีกรกฎธาตุลมเมถุนตุลกุมได้ ก็เป็นดวงแบบโดยรวมนะคะ สนใจดูดวงส่วนตัวลงคอร์สเรียนนะ ซึ่งอาจารย์เปิดคอร์สศาสตร์แห่งตัวเลขนะคะ เราจะเรียนกันในวันที่หกและแปด เอ้ยไม่ใช่สิสามและหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้ ราคาคอร์สอยู่ที่ สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนะคะ ถ้าเป็นคอร์ส private จะอยู่ที่ เจ็ดพัน บาท ถ้าสนใจก็จองที่เรียนกันได้เนาะ สนใจแก้ไขเรื่องตัวเลขนะคะ จะเป็นเลขเบอร์โทรศัพท์ เลขทะเบียนรถ เลขที่บ้านนะคะ หรือชื่อนามสกุลมงคลก็ติดต่อตามช่องทางได้เลย ขอบคุณทุกการไลค์ขอบคุณทุกการ Subscribe ขอบคุณทุกการเดินทาง ขอบคุณที่เดินร่วมทางกับอาจารย์ค่ะ ขอบคุณค่ะ